บทที่ 11 ความประทับใจอันล้ำลึก เหตุใดกันเล่า ข้าปรารถนาเพียงจะหนีไปให้ไกล ทุกอย่างเกือบสำเร็จอยู่แล้ว แต่เหตุใดพวกเจ้าจะมาถึงในยามนี้ แม้ศิษย์สำนักตะวันรุ่งจะมีจำนวนมากกว่า แต่ศิษย์แห่งสำนักเปลวเพลิงเรืองรองกลับมิได้หวาดหวั่น ตรงกันข้าม เมื่อได้ฟังวาจาของหลินฟ่าน พวกเขากลับฮึกเหิมพร้อมจะสู้จนสุดใจ ข้า หยินเสี่ยวเทียนตวนตวัดกระบี่ราวพญาเหยี่ยวโพธยาน เพียงพริบตาเดียวคมกระบี่ก็เฉือนลำคอศัตรูไปหลายราย โลหิตพุ่งทะลักราวสายฝน ยอดเยี่ยมศิษย์พี่หยิน ฝีมือยอดเยี่ยมโดยแท้ เกาต้าจวงคำราม เส้นเลือดที่ตัวเขาปูดโปนราวจะระเบิด เขาก้าวเข้าหาศัตรูดุจอสูร แล้วซัดหมัดเดียวส่งร่างศิษย์สำนักตะวันรุ่งปลิวกระเด็นไปไกล ศิษย์พี่เกาสุดยอด หลินฟ่านปรบมือพลางหัวเราะเย้ย บัดนี้เป็นอย่างไรเล่าเจ้าพวกมดปลวกทั้งหลาย เกาต้าจวงหันมายิ้มอย่างเคอะเขิน ดูให้ดี ข้ายังมีวิชาที่ร้ายกาจกว่านี้อีก เหล่าศิษย์สำนักเปลวเพลิงเรืองรองโหมกระหน่ำเข้าหาศัตรูด้วยโทสราวกับไฟลามทุ่ง แม้จำนวนจะน้อยกว่า แต่เมื่อเห็นศิษย์พี่ใหญ่ชิวหลีบาดเจ็บสาหัส และฝ่ายตรงข้ามดุดันราวพายุ ศิษย์สำนักตะวันรุ่งก็เริ่มแตกตื่น คิดเพียงจะหนีเอาชีวิตรอด ชิวหลีเย็นกายลุกขึ้นก่อนจะกระอักโลหิตออกอีกครา ดวงตาเขาแดงก่ำด้วยความคับแค้น เขาเคยมั่นใจว่าชัยชนะอยู่ในกำมือเพราะฝั่งเขามีจำนวนมากล้น แต่เหตุการณ์กลับพลิกผันอย่างคาดไม่ถึง แรงระเบิดเมื่อครู่คร่าชีวิตศิษย์ระดับหลอมกายาขั้น 5 และ 6 ไปมากมาย ทำให้พลังรบโดยรวมเอ็นเอียงไปทางสำนักเปลวเพลิงเรืองรอง หลินฟ่านยืนตะลึง นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ชิวหลี่กัดฟันแน่น จ้องมองหลินฟ่านด้วยแววสังหาร หากข้าอยู่ที่นี่ต่อไปก็มีแต่ความตายรออยู่ ไอ้สารเลว ข้าจะไม่มีวันปล่อยเจ้าไป หลินฟ่านรู้สึกถึงสายตาอาฆาต เมื่อหันไปก็พบว่าชิวหลี่กำลังซ่อนตัวในฝูงชนพร้อมจ้องมาที่เขาเขม็ง หลินฟ่านเดือดดาล สภาพเจ้าบัดซบถึงเพียงนี้ยังคิดจะเล่นงานข้าอีกหรือ เจ้าคงไม่รู้จักคำว่าตาย เขาหันไปตะโกนต่อหน้าศิษย์ทั้งหลาย พี่น้องทั้งหลาย นั่นแหละคือชิวหลี่ หัวหน้าฝูงโจรผู้นี้มันประกาศว่าชอบกินทารก และจะกินเด็กทั้งเมืองเทียนเฟิง เราต้องกำจัดคนชั่วเช่นนี้เสีย ชิวหลี่สะดุ้งเฮือก ไอ้บัดซบนี่มันป้ายสีข้าอย่างโจ่งแจ้ง กินทารกหรือ เจ้าควรดีใจที่ข้ายังไม่กินเจ้า หลินฟ่าน เจ้ารอก่อนเถิด ข้าจะส่งเจ้าลงนรก ชิวหลี่คำรามด้วยความแค้น หลินฟ่านหัวเราะเย้ย ฮ่าฮ่า คนพิการแขนเดียวที่จะฆ่าข้าหรือ เจ้าเศษสวะ วันนี้เจ้าจะไม่มีวันหนีรอด ศิษย์พี่ทั้งหลาย ฆ่ามัน ลู่ฉีหมิงกับเกาต้าจวงพยักหน้า ไปเถิด มันต้องตายที่นี่ ชิวหลี่แทบไม่เชื่อหู หากเขาอยู่ในสภาพสมบูรณ์ ระดับหลอมกายาขั้น 8ย่อมสังหารพวกนี้ได้สบาย แต่บัดนี้ แม้แต่ศิษย์ขั้น 4ก็อาจปลิดชีพเขาได้ เขากัดฟันแน่น ก่อนจะหยิบโอสถออกมาด้วยความเสียดายแล้วกลืนมันลงไป โอสถสายฟ้าแลบยาเพิ่มความเร็วระดับมนุษย์ขั้นกลางแม้จะเป็นเพียงโอสถระดับมนุษย์ แต่มันก็ยังหายากยิ่ง ในอดีตเขาได้ทุ่มทรัพย์แลกมาเพื่อใช้ยามคับขัน บัดนี้จำต้องใช้ทั้งที่ในใจไม่อยากเสียมันเลย มันช่างไม่คุ้มเอาเสียเลย เราควรจะชนะ แต่เพราะความประมาทของข้า ช่างน่าเจ็บใจนักฟึบ ร่างของชิวหลี่พุ่งหายไปในพริบตาราวสายฟ้าฟาด ทิ้งไว้เพียงเสียงตะโกนล่องลอยมา จงจำไว้หลินฟ่าน หลินฟ่านหัวเราะลั่นโอ้โหเจ้าลิงนั่นวิ่งเร็วถึงเพียงนี้เลยหรือ เมื่อเห็นชิวหลี่หนีไป ศิษย์สำนักตะวันรุ่งก็แตกตื่นวิ่งตาม เสียงโกลาหลดังก้องเจ้าคนข้างหน้าเร็วเข้าสิโวย ได้โปรดอย่าสังหารข้าเลย ระวังโวย ไอ้พวกโง่ ลู่ฉีหมิงหันมามองหลินฟ่านแล้วยิ้ม ศิษย์น้อง เจ้าไปพักเถิด ที่เหลือเราจะจัดการเอง แต่หลินฟ่านหัวเราะเย้ย พักหรือ แผนข้าล่มไปแล้ว อย่างน้อยก็ต้องเก็บแต้มให้ได้มากที่สุด ศิษย์พี่ไม่ต้องห่วง ข้าจะทำหน้าที่ของข้า ส่วนท่านก็ทำหน้าที่ของท่าน หลินฟ่านกำกระบี่ก้าววงแหวนแน่น สายตาเย็นเยียบจ้องไปที่ศิษย์สำนักตะวันรุ่ง พวกขั้นหนึ่งขั้นสองนี่ข้าฟันเพียงครั้งเดียวก็ขาดแล้ว ศิษย์น้อง ลู่ฉีหมิงตะโกนด้วยความตกใจ แต่บาดแผลเจ้ามันหนักหนานัก แต่หลินฟ่านไม่สนใจ เขาหัวเราะคิกคักพลางพุ่งเข้าใส่ เจ้าพวกโง่ ปู่เจ้ามาแล้ว เหล่าศิษย์ที่หนีไม่ทันต่างหน้าซีดเผือด แขนขาอ่อนยวบไม่อาจควบคุม ได้โปรดอย่าฆ่าข้า ข้าขอยอมแพ้ ตามกฎสหภาพสำนักเจ้าต้องเมตตาผู้ยอมจำนน หลินฟ่านหัวเราะเย้ยเมตตาหรือ ข้าเหมือนผู้ที่สนกฎพนั้นหรือ แม้ว่าหลินฟ่านจะบาดเจ็บสาหัส แต่เขายังจัดการศัตรูไปทีละราย แต้มบวก10แต้มบวก20แม้แต้มจากพวกอ่อนแอจะได้น้อย แต่หากสังหารได้มากพอก็สะสมได้ไม่น้อย หลินฟ่านฟาดฟันศัตรูราวกับกวาดใบไม้ เสียงโลหิตสาดกระเซ็นไม่ขาดสาย ลู่ฉีหมิงมองศิษย์น้องของตนด้วยความตกตะลึง เขาบาดเจ็บถึงเพียงนี้แต่กลับยังแข็งแกร่งราวอสูร หลินฟ่านหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง แม้โลหิตจะกำลังไหลออกจากปาก แต่เขาก็ไม่สนใจ มันไม่เจ็บสักเพียงนิด และจะเกรงกลัวสิ่งใด สายตาเขาพลันเหลือบเห็นลู่ฉีหมิงกำลังจะฟาดฟันศัตรูอยู่ เขาตะโกนลั่น ศิษย์พี่ลู่ ปล่อยให้ข้าจัดการเถิด ไอ้เสสวรรค์นี่มันเคยด่าทอข้า หากข้าไม่ส่งมันลงนรกด้วยมือของข้า ข้าย่อมไม่อาจตายอย่างสงบ ได้ ลู่ฉีหมิงตอบรับ ก่อนจะผละออกไปแล้วปล่อยศัตรูรายนั้นให้หลินฟ่านจัดการ หลินฟ่านยิ้มจนแก้มแทบปริ พลางก้าวเข้าไปหามันอย่างอารมณ์ดี แต้มบวก40โอ้โห สังหารเศษสวรระดับหลอมกายาขั้น4ช่างทำให้ข้าสุขใจนัก โดยเฉพาะแต้มที่หลั่งไหลเข้ามา ต่อมาสายตาพลันเหลือบไปเห็นเกาต้าจวงกำลังปะทะกับศิษย์ระดับหลอมกายาขั้น6อยู่ แม้จะอยู่ในขั้นเดียวกัน แต่เกาต้าจวงกลับเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัด หมัดลุ่นๆซัดเข้าใส่ศัตรู แกรกเสียงกระดูกแตกสถานไปทั่วลาน ศิษย์ผู้นั้นซี่โครงหักราวกับไม้ผุ ร่างทรุดลงกับพื้นโลหิตทะลักออกจากปาก เมื่อเกาต้าจวงกำลังจะซัดหมัดซ้ำเข้าไปอีกรอบ เขากลับได้ยินเสียงตะโกนจากหลินฟ่าน ศิษย์พี่ ปล่อยให้ข้าจัดการเถิด ไอ้เสสวรรค์นี่เคยด่าทอข้า หากข้าไม่ส่งมันลงนรกด้วยมือตนเอง ข้าย่อมไม่อาจตายอย่างสงบ ศิษย์ระดับหลอมกายาขั้น6เช่นนี้ จะปล่อยให้สูญเปล่าได้อย่างไร เขาต้องสังหารมันด้วยมือตนเองเท่านั้น ได้เกาต้าจวงตอบรับแล้วผลักตัวออก ปล่อยให้หลินฟ่านล้างแค้น ลู่ฉีหมิงมองหลินฟ่านพลางขมวดคิ้ว โอ้สวรรค์ มีสัตว์กี่คนกันที่มันเคยล่วงเกิน เหตุใดดูราวกับทุกคนที่นี่ล้วนเป็นศัตรูของมันทั้งสิ้น ตายสะอ้ายเศษสวะหลินฟ่านตวัดกระบี่แทงเข้าจุดตาย ศัตรูสิ้นชีพในพริบตา มิทันได้สิ้นแรงของหลินฟ่านแม้แต่น้อย แต้มบวก60หลินฟ่านกำลังจะหันไปหาศัตรูรายใหม่ แต่กลับพบว่ามีหลงเหลือศิษย์สำนักตะวันรุ่งให้เก็บแต้มอีกต่อไป บัดซบ พวกมันหนีเร็วกันจริงๆ เขากรอกตาพลันคิดถึงชิวหลี่ที่หลบหนีไป หากข้าสังหารมันได้ แต้มจะพุ่งสูงเพียงใดกัน พรวด โลหิตสดพุ่งออกจากปากหลินฟ่านโดยไม่ทันตั้งตัว คราวนี้มิใช่การแซงทำ เขาบาดเจ็บสาหัสจริงๆ หลินฟ่านรู้ดีว่ามีทางเดียวที่จะฟื้นคืนสภาพ นั่นคือต้องฆ่าตัวตายเสียก่อน แต่ยามนี้เขาควรจะทำเช่นไร คงต้องฝืนกลับไปก่อน ศิษย์น้อง เจ้าเป็นอย่างไรบ้าง ลู่ฉีหมิงรีบเข้ามาประคองด้วยความห่วงใย เหล่าศิษย์คนอื่นๆก็กรูกันเข้ามาล้อมดวงตาเต็มไปด้วยความนับถือ เขาบาดเจ็บถึงเพียงนี้ แต่ยังกล้าเข้าโรมรันสังหารศัตรูโดยไร้ความหวาดหวั่น ช่างน่านับถือ ศิษย์พี่หลินช่างน่านับถือยิ่ง หลินฟ่านโบกมือพลางยิ้ม เฮ้อ นี่เป็นเพียงบาดแผลเล็กน้อย หากข้าไร้ซึ่งรอยแผลเลย ในฐานะบุรุษ ข้าย่อมกลายเป็นตัวตลกแล้ว เมื่อได้ยินเช่นนั้นเหล่าศิษย์ต่างมองเขาด้วยแววตาเลื่อมใส ว้าวศิษย์บางคนถึงกับหลั่งน้ำตา ศิษย์พี่หลินช่างแข็งแกร่งนัก มองดูแผลที่แผงอกของเขาเมื่อเทียบกับพวกเราแล้ว หากเป็นข้า ป่านนี้คงสิ้นชื่อหรือร่ำร้องโอดครวญไปแล้ว เขาช่างน่านับถือยิ่งนัก หลินฟ่านยิ้มมุมปากพลางรับคำสรรเสริญด้วยความพึงพอใจ จบตอน